มาทุกคน คุณแอลพาทุกคนผ่าหมูจ้า กับข้าวแลงมื้อนี้เนาะ ผ่าหมู เนื้อหมูคุณแอลก็ย่างเรียบร้อยจ้ะ คุณแอลสิมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำเนาะ ชิ้นใหญ่หลายก็หยำยาก ชิ้นน้อยหลายก็ติดฟันเนาะ เอาพอดีคำ แล้วก็พอดีว่า เข้าเนื้อเข้าหนังกันดีกับเวลาเราใส่เครื่องปรุงเนาะ เนื้อหมูสามชั้นจ้าทุกคนค่ะ คุณแอลเอาไปย่าง ก่อนย่างคุณแอลก็ทาเกลือแหน่จักหน่อยจ้า เพื่อความนัว ก็สิบ่ได้ใส่เครื่องปรุงอิหยังมากมายเนาะ โอเค ใส่กะละมังจ้ะ โอเค ยังมีอีกอยู่เนาะ พอได้แล้ว หั่นมันแล้วเนาะ เต็มอันเขียงคุณแอลหน่อย เทใส่กะละมังซะก่อนจั่งเอามาหั่น นั่นล่ะ เทิงอยากให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะ ได้กินข้าวแลงกับหยังคะ ทางบ้านได้กินข้าวเที่ยงกันไป คาเล่นแต่น้ำ อย่าลืมกินข้าวเด้อ สงกรานต์ คาเล่นแต่สาดน้ำกัน อย่าลืมกินข้าวเด้อค่ะเด้อ หาข้าวหาได้อย่างน้อยกิน กินแลงสู่กันกินเด้อค่ะ <laughs> บ่มีหยังก็สิว่า เอ้ย อย่ามาเว้าหลาย อิจฉาติ ผู้ใดเล่นน้ำสงกรานต์ เจ้าของบ่ได้เล่น แม่นอยู่จ้ะทุกคน บ่ได้เล่นนำหมู่ดอก ได้ยินข่าวว่าทางซิดนีย์เพิ่นก็จัดอยู่คือกันจ้ะทุกคน แต่อาจสิเป็นวันที่ 13 เนาะ มื้ออื่นก็จั่งใดก็ว่าไป มื้อนี้วันที่ 12 อาจสิเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะทุกคน เรียบร้อย อันต่อไปคุณแอลก็สิใส่เครื่องปรุงจ้า เครื่องปรุงของเฮาก็บ่มีหยังหลายจ้ะทุกคนค่ะ อันดับแรกก็ข้าวคั่วหัวหอมคือจั่งลาบเฮาล่ะค่ะ คือจั่งลาบเนื้อก้อยเนื้อเฮาล่ะเนาะ ผ่าหมู แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปก่อนประมาณจัก 2 ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง คุณแอลตักหลายเทื่อมันหยัง ช้อนมันน้อยจ้ะ ช้อนชา ได้ตักหลายเทื่อ ข้าวคั่วก็คุณแอลก็คั่วมื้อนี้เด้อพี่น้อง หอมหอม คุณแอลคั่วใส่อันใบบักกูด ใส่ตะไคร้นำ ผงชูรส 1 ช้อนชาจ้ะทุกคนค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย นัวหลายจ้ะ น้ำปลาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะจ้ะทุกคนค่ะ เราซิมไปซะก่อนเนาะ เพราะว่าตอนเนื้อหมูคุณแอลก็ได้ใส่เกลือไปแน่แล้ว พริกป่น มักเผ็ดใส่เผ็ดจ้ะทุกคน คุณแอลก็ใส่พอกินได้จ้ะทุกคนค่ะ คุณแอลสิใส่งาคั่วคุณแอลนำเด้ ได้มาแล้วคุณแอลก็สิมาใส่นำ แซ่บแซ่บ ค่ะ คุณเอาต่อไปคุณเอาก็สิคะลน คะลน โคเลง โคเลง บีบน้ำบักนาวก็เนาะ ว่าแล้วก็ได้ ลืมน้ำบักนาว บักนาวน้อยมาแต่บ้านสวนนี่พี่น้อง น้ำหลายหลาย หลุดมือ บีบบักนาวลงไป กระเด็นกระดอน ทำความสะอาดไปนำ เช็ดไปนำเนาะ มันกระเด็น มันเอา บ่มักให้มันกระเด็น อ่ะ คะลนต่อ เป็นน้ำแห้งละ ใส่น้ำต้มแหน่จักหน่อยพี่น้อง โอเค น้ำแห้ง ใส่น้ำต้มสุกแหน่จักหน่อย น้ำตาล รู้สึกว่าข้าวคั่วหลายเด้อพี่น้องเด้อ คุณเอาใส่ 2 ช้อนโต๊ะว่าซั่น ช้อนโต๊ะว่าซั่น บ่ส่งหลาย บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุงเฮา นั่นแหละ ชิมรสชาติซะก่อน แซ่บ เครื่องปรุงอันต่อไป ต้นหอมผักชีจ้ะทุกคนค่ะ ต้นหอมผักชี ใส่ลงไปจ้ะ ต้นหอมผักชี สะระแหน่ซอย ใบบักกูดซอย ใส่ลงไปพี่น้อง ขาดบักนาวอยู่จักหน่อย บีบบักนาวอีกก่อนเด้อ บักนาวน้ำหลาย บีบบักนาวจักหน่อย อีกจักหน่อย ลูกโดดก็มีจ้ะทุกคน ผู้ใดมักลูกโดดก็กินไปเลย คุณเอาก็มักอยู่ เรียบร้อยจ้ะทุกคนค่ะ มาจ้า ผ่าเนื้อหมูสามชั้น แซ่บๆ นำกัน ครัวคุณแอวจ้ะทุกคน แซ่บนัวครัวคุณแอวจ้า ผ่าหมูจ้ะทุกคนค่ะ มาจ้า